สวัสดีครับ สมาชิกเพจ Little Car นะครับ วันนี้เรามารีวิวนะครับ ส่งรถนะครับ คันนี้นะครับเป็นนิสสันเออร์แวน E25 นะครับ คันนี้ลูกค้าอยู่ชลบุรีนะครับ ดูสภาพโดยรวมนะครับ จบทุกอย่างนะครับ คันนี้ลูกค้าขอเป็นแม็กของนิสสันยางใหม่ ให้ครับ ดูสภาพโดยรวมนะครับ คันนี้นะครับเครื่องเสียงนะครับ ใหม่นะครับ ฟิล์มใหม่ แอร์เย็นนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับชลบุรีครับ จากเพจ Little Car นะครับ สนใจสภาพรถตู้อย่างนี้นะครับ หรือต้องการรถตู้ไปใช้งานนะครับ มีทั้งรถตู้และ4ประตูนะครับ โทรถามได้นะครับ ทางเพจ Little Car นะครับ หรือ 081 966 0967 นะครับ ขอบคุณครับ